Mini Cooper เอส อี หรือ Mini Generation ไฟว์ เปิดตัวแล้วในไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าหน้าใหม่ ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ Mini Cooper โดยทาง Mini ประเทศไทยนะครับ ได้เปิดตัว Mini Cooper รุ่นใหม่ล่าสุดใน Generation ที่ ห้า นำโดย Mini Cooper เอส อี ใหม่ Mini Cooper Countryman และ Mini John Cooper Works Countryman กับการโลดแล่นบนถนนพร้อมขุมพลังไฟฟ้า และสำหรับความน่าสนใจของ Mini Cooper เอส อี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ยังคงมี ดี เอ็น เอ ของความเป็น Mini Cooper ในตำนาน แม้จะมีการลดรายละเอียดออกไปบ้าง ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ความกระทัดรัดช่วงหน้ารถที่สั้นและคล่องตัว ในส่วนของกระจังหน้านะครับก็มีการดีไซน์ใหม่ เป็นทรงสี่เหลี่ยมและมีการเสริมเส้นการดีไซน์ให้คมชัดยิ่งขึ้น พร้อมชุดไฟหน้าและไฟ ดี อาร์ แอล ทรงกลม ประดับด้วยโลโก้ Mini Cooper ส่วนชุดไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ และด้านข้างนะครับก็มีความเรียบหรูดูสปอร์ต มือจับประตูก็จะเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง จับคู่กับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ที่ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมรีไซเคิลสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมิติตัวถังของ New Mini Cooper เอส อี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะมีขนาดความยาว สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตร การออกแบบภายในห้องโดยสารนะครับ ยังคงมีความเป็นมินิมอลและคลาสสิกตาม ดี เอ็น เอ ของมินิที่สืบทอดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า จอกลางนะครับก็จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียดสูง ซึ่งมีฟังก์ชันในการทำงานครอบคลุมทุกการใช้งาน โดยเป็นจอทรงกลมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานผ่านระบบ Mini Operation System เก้า และมีการติดตั้งจอ เอช ยู ดี ด้านหลังพวงมาลัย ใต้จอกลางนะครับก็จะมีแผงควบคุม Toggle Bar ซึ่งจะรวมทุกฟังก์ชันสำคัญนะครับสำหรับการขับขี่เอาไว้ในจุดเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบรกมือนะครับ ปุ่มเปลี่ยนเกียร์รถ สวิตช์สตาร์ท การปรับเสียงเพลง และไฟฉุกเฉิน คอนโซลหน้านะครับก็จะหุ้มด้วยผ้าถักลาย Houndstooth ชุดแต่งภายในนะครับก็จะเป็นแบบ Flower Trim พร้อมเบาะหนังแบบสปอร์ต และตกแต่งส่วนอื่นๆภายในห้องโดยสาร โดยใช้วัตถุดิบจากวัสดุรีไซเคิล ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะของ Mini Cooper เอส อี นะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้พละกำลัง สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไฟ เอ ซี หรือว่าไฟบ้านนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี Fast Charge นะครับ สูงสุดที่ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีระยะเวลาการชาร์จที่ สามสิบ นาที สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดเจ็ด วินาที สนนราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนความน่าสนใจของ Mini Cooper Countryman เอส อี All โฟร์ ซึ่งเป็น Third Generation ที่มีความใหญ่กว่ารุ่นเดิมในทุกมิติ ถือเป็น crossover ไฟฟ้าทางเลือกใหม่ ที่มาพร้อมกับความสามารถในการขับขี่บนภูมิประเทศที่หลากหลาย โดยพื้นฐานรถนะครับ อยู่บนสถาปัตยกรรม ยู เค แอล ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group เหมือนกับที่ใช้ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน และ ไอ เอ็กซ์ วัน โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร รวมถึงภายในนะครับก็จะมีการตกแต่ง ซึ่งเป็นการตกแต่งแบบ เจ ซี ดับเบิลยู Trim พวงมาลัยแบบ เจ ซี ดับเบิลยู Steering Wheel เบาะที่นั่งปรับด้วยไฟฟ้า ติดตั้งจอกลางขนาด เก้าจุดสี่สี่ นิ้วทรงกลม พร้อมระบบปฏิบัติการ Mini Operation System เก้า และจอ เอช ยู ดี และในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมากับมอเตอร์ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้พละกำลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบหกจุดสี่ห้า กิโลวัตต์อาววิ่งไกล สี่ร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ได้ใน ห้าจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการชาร์จ เอ ซี สูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จ ดี ซี นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามสิบ นาที ส่วนราคาของ Mini Countryman เอส อี All โฟร์ นะครับ จะอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และสุดท้ายนะครับ เป็น Mini John Cooper Works Countryman ซึ่งรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์สันดาปของ Mini Countryman Generation ล่าสุด โดยมิติตัวถังนะครับ จะเท่ากับ All New Mini Countryman เอส อี All โฟร์ รวมถึงภายในนะครับ ก็จะมีการตกแต่งในลักษณะแบบเดียวกัน ซึ่งเป็นการตกแต่งแบบ เจ ซี ดับเบิลยู Trim พวงมาลัยแบบ เจ ซี ดับเบิลยู Steering Wheel เบาะที่นั่งปรับด้วยไฟฟ้า ติดตั้งจอกลางขนาด เก้าจุดสี่สี่ นิ้วทรงกลม พร้อมระบบปฏิบัติการ Mini Operation System เก้า และจอ เอช ยู ดี ซึ่งขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมากับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมเทอร์โบชาร์จ ที่รีดพละกำลังสูงสุดได้ถึง สามร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ แปด จังหวะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ได้ใน ห้าจุดสี่ วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง All New Mini John Cooper Works Countryman นี้นะครับ จะสนนราคาอยู่ที่ ส สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และก็ถือว่าการเปิดตัวของมินิในปีนี้นะครับ มีความน่าสนใจและตื่นตาตื่นใจมากกว่าเดิม โดยเฉพาะในรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีสมรรถนะที่ดีขึ้นมาก และราคาที่จับต้องได้มากขึ้น หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.